วันนี้เราจะมาผัดขาหมู ขาหมูที่เราตุ๋นเสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราต้มเสร็จแล้ว เปื่อยมาก อันนี้ส่วนที่เหลือนี้เราจะทำเมนูอื่นพรุ่งนี้นะคะ มันเยอะ นี่เราก็จะมาผัด กระเพราหรือผัดเผ็ดหรือผัด พริกกระเทียมอย่างนี้นะคะ เราไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้วค่ะ ผัดแค่นี้ แต่รอให้พริกเขาหอมเราก็ผัด รวมอย่างนี้นะคะ ขาหมู ต้มจนเปื่อยแล้วค่ะ ก็จะมาผัดอย่างนี้ ที่นี่เรามีแต่ ผักแห้งนะคะ เรามีแต่ โหระพาแห้งกะเพราแห้งค่ะ เราไม่มีสดนะคะ ที่นี่ก็จะมีแบบนี้นะคะ ของแห้งๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะมีแห้งๆแบบนี้นะคะ เราไม่มีแช่ฟรีซสดค่ะ เราไม่ได้ปรุงเองค่ะ เราจะมีแห้งๆแบบนี้นะคะ ที่บ้านเราก็เลือกเอาว่าเราจะใส่อะไร ในเมนูนั้นๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็ ทำเมนูนี้ค่ะ ขาหมูผัด พริกกระเทียมนะคะ ง่ายๆ แค่เราต้มขาหมูให้เปื่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำอีกเมนูหนึ่ง วันนี้เราแค่นี้ก่อน แล้วก็ น้ำปลานิดๆระวังเค็มนะคะ น้ำปลานิดๆ น้ำตาลหน่อยๆค่ะ เป็นพิธีค่ะ น้ำนิดๆคลุก คลุกคลิกคลุกคลิก ที่เขาเรียกกันนะคะ ก็นี่ค่ะเพื่อไม่ให้มันแห้งเพราะเราชอบ มีน้ำ จะชอบมีน้ำนะคะ ตัวนี้ สีสันของอาหารเนี่ยอยู่ที่เราว่าเราจะชอบแบบไหน เราจะชอบแบบไหน เราจะชอบแบบ ดำๆหรือจะชอบแบบ ไหม้ๆหรือเราจะชอบแห้งๆ ชอบน้ำ คลุกคลิกแบบนี้ก็แล้วแต่ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราไม่มีใบโหระพานะคะ ขอบอกไว้ก่อนนะคะ เราอัตคัดเรื่อง พวกใบโหระพาค่ะ แต่เราก็มีอยู่ในบ้านนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปเก็บมา เรามีใบโหระพานิดหน่อยนะคะเนี่ย เป็นดอกเป็นใบ ใบโหระพามันเป็นสีแดงนะคะ ของที่นี่ของเรามันเป็นสีแดงนี่ค่ะ ก็ใส่ไปหอมๆอย่างนี้ แต่เมืองไทยมันหาง่าย เราไม่ได้ซื้อค่ะ มันมีขายนะคะ แต่เราไม่ได้ซื้อ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ อาหารเย็นอาหารเที่ยงค่ะ เราเป็นคนไม่ทานเยอะ ก็ทำง่ายๆ ไม่มีชูรส ไม่มีผงนัว ไม่มีหอยนางรมวันนี้ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูว่ารสชาติแบบไหน อร่อยค่ะ น้ำปลานิดหน่อยก็จบ เขาก็เค็มหน่อยนึงละก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ขาหมูผัดพริกกระเทียมของเราก็เสร็จนะคะ ใบโหระพาเราก็ใส่นิดหน่อยพอหอมๆค่ะ ถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะค่ะ แต่เรามีไม่เยอะที่ต้นมันก็เริ่มเหี่ยวแล้ว เพราะว่าถ้าเข้าหน้าหนาวในบ้านก็ไม่รอดนะคะ ในบ้านเขาก็จะตายต้นโหระพาเขาจะไม่รอดค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มสลบแล้วนี่ก็คือ ผัดขาหมูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ อาหารเย็นอาหารเที่ยงง่าย ๆของเราค่ะ ก็เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ใครมีไข่เจียวไข่ดาวก็ว่ากันไป ตามนั้น โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ